หยามไทยสุดเขมรขนพวกสร้างบ้านช่องอานม้าน้ำยืนชาวบ้านเดือดบุกถล่มให้อพยพ เหิมเกริมหยามประเทศไทยสุดๆหลังจากมีข้อมูลว่าชาวเขมรพากันขนพวกเข้ามาตั้งรกรากที่บริเวณชุมชนช่องอานม้าน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีและยังแสบจัดเปลี่ยนชื่อสถานที่บริเวณใกล้เคียงเป็นภาษาเขมรอีกด้วยโดยพบว่าจุดที่ชาวเขมรมาตั้งรกรากเป็นชุมชนเล็กๆแต่ก็มีบ้านเรือนหนาแน่นงานนี้ชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงพอรู้ความจริงก็เดือดควันออกหูพากันคอมเมนต์สนั่นว่าอยากให้เจ้าหน้าที่บุกถล่มไล่ชาวเขมรให้ออกไปหนักถึงขั้นอยากให้ทิ้งบอมกันเลยทีเดียวเพราะทำยังไงคนเขมรก็เหลือทนไล่แล้วก็กลับเข้ามาอีก โดยเพจ Facebook ทหารไทยไม่ถอยได้เผยแพร่คลิปวิดีโอให้เห็นภาพถ่ายทางดาวเทียมว่าชาวเขมรมาปลูกบ้านในแผ่นดินไทยที่อำเภอน้ำยืนช่องอานม้าซูมให้เห็นกันชัดๆไปเลยว่ามีกี่หลังคาเรือน งานนี้ชาวโซเชียลก็คอมเมนต์เพียบเลยค่ะบอกว่าปล่อยไว้ทำไมไล่ออกไปให้หมดพื้นที่ของไทยเจ้าหน้าที่ผู้นำชุมชนหน่วยงานของรัฐทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นหลับหูหลับตาปล่อยให้เขาเข้ามามันก็ออกลูกออกหลานมาค่อยๆคืบได้ยึดเป็นของตัวเองแล้วก็เรียกร้องนู่นนี่เรียกร้องนี่จะเอาสิทธิประโยชน์ให้เท่ากับคนไทยเลยมันก็จะกลืนชาติอนาคตลูกหลานไทยของเราต่อจากนี้จะเป็นยังไง ที่ของมันมีเยอะแยะงงทำไมต้องไปทำติดชายแดนกินที่ไทยเข้ามามันอยากได้ของของคนอื่นอะไรนักหนาความโลภของคน เราก็ปล่อยให้เขาทำอยู่ตั้งนานทำไมไม่ผลักดันมันออก ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่แต่น่าประหลาดใจว่าใครกันที่ปล่อยปละละเลยจนเขมรขนกันมาตั้งรกรากได้หน้าตาเฉยซ้ำอยู่กันเป็นชุมชนซะด้วยค่ะ ย้อนไปช่วงเดือนก่อนนะคะเจ้าหน้าที่ก็เพิ่งจะไล่ชาวเขมรออกจากที่ดินสระแก้วหลังพบว่าค่อยๆขนกันมาสร้างบ้านรุกล้ำที่ดินไทยค่อยๆมากันทีละครอบครัวทำบ้านเป็นเพิงหลบอยู่ในเขตป่าโดยคนไทยซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินตามเอกสารสิทธิ์สค.1ที่ได้รับมรดกตกทอดอ้างว่าทหารกัมพูชาบุกรุกเข้ามาสร้างบ้านในแผ่นดินไทย จนกระทั่งผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วค่ะก็มีคำสั่งให้แต่งตั้งคณะกรรมการให้เข้าแก้ไขปัญหาต่อมาเจ้าหน้าที่จากกรมที่ดินและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปรังวัดพื้นที่ซึ่งเป็นจุดพิพาทตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่กลับถูกทหารกัมพูชานำกำลังเข้ากดดันจนต้องหยุดการรังวัดไว้ชั่วคราวส่งผลให้กองกำลังบูรพาออกคำสั่งให้ปิดพื้นที่ดังกล่าวเพื่อความปลอดภัย และแม้ว่าทางการไทยนะคะได้ทำหนังสือประท้วงไปยังทางการกัมพูชาแต่กลับไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นค่ะเพราะยังคงมีชาวกัมพูชารุกล้ำเข้ามาสร้างบ้านในฝั่งไทยเพิ่มมากยิ่งขึ้นจากเดิมที่มีเพียงหลังเดียวตอนนี้เนี่ยมันปาไปถึง 4-5 หลังแล้วล่ะค่ะแต่เขมรที่สระแก้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ไล่ออกไปจากพื้นที่แล้วพอครั้งนี้มาตรวจพบเคสแบบเดียวกันที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีอีกเนี่ยเขมรก็นับถอยหลังรอได้เลยเจ้าหน้าที่นะคะก็จะเข้ามาไล่แล้วก็ส่งตัวกลับประเทศแน่นอนเผลอๆเนี่ยโดนแบล็คลิสต์ด้วยนะคะคุณผู้ชม